จูงน้องไปไหนลูกจะจูงน้องไปไหนอ๋อจูงกันเล่นโอ้ยตายน้องหมาเรามีเชือก <laughs> ตัวนั้นมันชอบเล่น <laughs> ไปไหนลูกจะพาน้องไปไหน จูงกันไปลงน้ำเหรอ จะจูงกันไปสาย ฮะ <laughs> จะจูงกันไปไหนลูก อันนั้นคือน้องหมาจรนะตัวนั้นเขาเป็นน้องหมาจรนะ แต่พอดีน้องหมาเราอ่ะ คือติดหญิงก็เลยเอาเชือกคล้องคอไว้ พอตัวนั้นเข้ามาเจอเขาก็จูงเชือกเดินมามามาพาน้องมานี่ลูกมา ไปไหน จะไปไหนจะจูงน้องไปไหน ไปไปไปกลับไป เร็ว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 ไป ไป เอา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  ดูดิ จะจูงน้องไปไหนเนี่ยฮะ <laughs> ตัวสีขาวนั่นเขาเป็นเจ้าถิ่น แต่มาอยู่ที่หลังไงตัวของเราสีดำ จัง ตัวนั้นเป็นน้องนะเนี่ย10 ปีแล้วคนนี้10 ปีแล้วไปพาน้องไปนู่นไป ทีนี้ใครจะจูงใครทีเนี้ย ฮะ ไป <laughs> พอลงจากรถไอ้ตัวนั้นจับเชือกได้จูงเลย <laughs> ลากเลย <laughs> จังไปไหนลูกไป พาน้องกลับเร็ว ยึดเชือกไว้เลยทีนี้ยึดเชือกไว้เลย <laughs> ไป